ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ย ยังมีผู้ชมอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย จะเป็นอย่างไรเมื่อผมต้องเอาชีวิตรอด หนึ่งร้อย วันในมหานครแอสการ์ด โดยผมจะต้องออกผจญภัยพร้อมกับเพื่อนๆ เพื่อออกค้นหาตัวตนที่แท้จริง แถมเรายังได้ค้นพบกับแผนการชั่วร้ายของกลุ่มผู้ที่คิดจะโค่นบัลลังก์และยึดของนครแห่งนี้อีก ผมจะสามารถหยุดยั้งแผนการเลวร้ายครั้งนี้ แล้วกลับไปเป็นเทพผู้คู่ควรอีกครั้งได้หรือไม่ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ เฮ้ย ฮะ อะไรกันวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยกำลังมันเลย นี่ เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เฮ้ยคำเดา นี่เจ้าเรียกข้ากลับมากันเหรอ ฮึใช่แล้ว แต่นี่เป็นพระราชโองการนะ น้อยแน่ นี่เจ้ากล้าดีไงเรียกข้ากลับกลางคันอย่างนี้วะฮะไม่บอกไม่กล่าว เรื่องนั้นเกรงว่าท่านจะต้องไปเคลียร์กับพ่อท่านเองอะนะ เฮ้ยได้ท่านพ่อใช่ไหมเดี๋ยวจัดการเองทีหลังอย่าทำงี้นะเว้ยเฮ้ย งิด แม่งเอ้ยเมื่อกี้ก็มันจะชนะมันอยู่แล้วเชียวแม่งแม่งเอ้ยงิดเฮ้ย เฮ้ย อะไรกันวะเนี่ย ท่านพ่อนะท่านพ่อทำไมทำไมข้าอุตส่าห์จะพิสูจน์ตัวเองนะแท้ๆเฮ้ยนี่ข้าอุตส่าห์ทำตัวเป็นเจ้าชายแห่งแอสการ์ดที่ดีนะเนี่ยทำไมท่านพ่อต้องมาขวางกันด้วยวะฮะโอ้ยแน่งานจะมีเคลียร์หน่อยแล้วท่านพ่อ เฮ้ย อย่า นี่เฮ้ยโดนไปซะเฮ้ยมันยืนยืนมองอยู่ได้ไปโถเอ้ยไม่ช่วยเข้ามาห้ามเลยเฮ้ยเฮ้ยท่านพ่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ท่านพ่อ ท่านพ่อท่านพ่อทำแบบนี้กับข้าทำไมท่านเรียกข้ากลับมาเนี่ยมีอะไรไม่ทราบครับ ฮึน้อยแน่โอหัง นี่เจ้ายังมีหน้ามาถามข้าอย่างนั้นเหรอ เจ้าน่ะมันก็เป็นแค่เด็กไม่รู้จะโตเท่านั้นแหละ เฮ้ยทำไมท่านพ่อพูดกับข้าแบบนั้นล่ะนี่ข้ากำลังไปกำจัดพวกยักษ์น้ำแข็งเพื่อกู้คืนศักดิ์ศรีของแอสการ์ดอยู่นะ ข้าน่ะไม่เหมือนท่านท่านน่ะก็แค่แต่แก่ขี้กลัววันๆก็ร่างพ่อแต่บัลลังก์นั่นแหละไม่คิดจะกอบกู้เพื่อชื่อเสียงของแอสการ์ดบ้างเลย น้อยเด็กแก แกมันก็เป็นแค่เด็กไม่สิ้นกินน้ำนมเท่านั้นแหละ คนอย่างแกน่ะมันจะไปรู้อะไร ฉันน่ะปกครองแอสการ์ดมาหลายพันปีแกกับฉันน่ะกระดูกมันคนละเบอร์เว้ย ในเมื่อถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วแล้วก็ฉันคงปล่อยแกไว้ไม่ได้แล้วแหละแกจะทำลายชื่อเสียงของแอสการ์ดมากเกินไปแล้วคนอย่างแกน่ะต้องหัดเรียนรู้ซะบ้าง เฮ้ยท่านพ่อนี่ท่านพ่อมาพูดกับผมแบบนี้ได้ยังไง ฮึ ฉันขอสาปแก เฮ้ย มันเกินไปไหมท่านพ่อ คนอย่างแกสมควรได้รับโทษหนักกว่านี้เยอะ ในนามของโอดิน ราชาแห่งแอสการ์ด ฉันขอสาปให้แกความจำเสื่อม จำเรื่องราวที่ผ่านมาทั้งหมดไม่ได้ จำไม่ได้ว่าเคยมีพลังแห่ง Thor และจำไม่ได้ว่าเคยเป็นราชาแห่งแอสการ์ด จนกว่าเจ้าจะเรียนรู้ และคู่ควรกับบัลลังก์แห่งนี้ เฮ้ย ไม่ ไม่ ท่านพ่อ อย่า ไม่ เฮ้ย เอ๊ะ ที่นี่มัน ที่ไหนกันวะเนี่ย แล้วนี่ เรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกัน เอ๊ะ อะไรวะเนี่ย ทำไมรู้สึกปวดหัวแบบนี้เอ้ยจำอะไรไม่ได้เลยล่ะ นี่ เราเป็นใครแล้วมาทำอะไรที่นี่วะเนี่ยทำไมกันนะทำไมกัน เอ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเอ็งคิดว่าวันนี้เนี่ยเราจะขุดกันได้เยอะไหมวะไอ้แร่เนี่ย คือแบบ
ไม่รู้ดิ
วันนี้ก็นอนมาไม่พอเลยเนี่ยนอนน้อยซะด้วย
เฮ้
เฮ้ย
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราต้องรอลงไปดูก่อน
เอ็งใครอะ
เฮ้ นี่พวกเจ้าเป็นใครกันน่ะ
คนรู้จักของเองเหรอ
จะมาทำอะไรที่นี่อะ
เออ เออเออคือข้าก็อืมข้าก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าข้ามาทำอะไรที่นี่อ่ะแต่ว่าพอข้ารู้ตัวอีกทีก็มาอยู่ตรงนี้ซะแล้วเออว่าแต่ว่าแต่ที่นี่มันที่ไหนกันน่ะ
เฮ้ยเอ็งถามอะไรแปลกๆวะที่นี่ก็นครแอดการ์ดไง
เฮ้ย นครแอสการ์ดอย่างนั้นเหรอ อ๋อที่ไหนวะแม่งทำไมไม่เคยไดีมาก่อนเลยเฮ้ยช่างมันเถอะช่างมันเถอะ
เออไม่ งั้นช่างมันเถอะว่าแต่เจ้าน่ะชื่ออะไรล่ะ
ข้าเหรอโอ้ยทำไมมันทำอะไรไม่ได้เลยวะเนี่ยเออข้าจำชื่อตัวเองไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยงั้นเราเอาไงดีวะ
งั้นงั้นตั้งชื่อให้มันใหม่ไหม
เราจะทิ้งมันไว้อย่างงี้ก็ไม่ได้
งั้นเราตั้งชื่อมันก่อนไหม
งั้นถ้าเราเรียกเจ้าว่า แซมล่ะคิดว่าไงดูดีไหม
เฮ้ยแซมเหรอเออก็ได้แหละก็จะเรียกข้าก็ได้ข้าไม่ได้ติดอยู่แล้วนี่ว่าแต่พวกเจ้าจะมาทำอะไรกันแถวนี้น่ะ
เดี๋ยวพวกข้านี่จะไปขุดเหมืองกันเจ้าจะมาช่วยไหมล่ะ
เฮ้
แต่ว่ามันจะทำให้เจ้านึกอะไรออกขึ้นมาบ้างใช่
ขุดเหมืองงั้นเหรอ อ่ะ
พอดีเรามีที่ขุดเหลืออยู่อีกอันนึงพอดี
เออโอเคโอเคโอเคงั้นข้าไปด้วยก็ได้เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยข้าก็ไม่มีที่ไปอยู่แล้วอ่ะเออเออโอเคโอเคไปว่าแต่มันไปทางไหนน่ะ
อ่ะ
ไปไปทางไหนไปทางไหน
ไม่เป็นไรตามข้ามาก่อน
อ่าโอเคโอเค โอ้ยนี่มันอะไรกันวะเนี่ยโชคดีนะเนี่ยที่เรามาเจอกับสองคนนี้ก่อนโอเค
นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
อ่าอ่ะตรงนี้ไหนอ๋อนี่อะนะ โอเค โอ้โหเหมืองใหญ่มากนี่เหมืองของพระเจ้าเหรอเนี่ย เจ้า
ใช่ใช่แล้ว
โอ้โห โอเคงั้นเดี๋ยวข้าขุดช่วยช่วยขุดแร่ด้วยแล้วกันนะโอเคไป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 โอเคแล้วก็เอาเป็นว่าเราเราฟาร์ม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 มาก่อนแล้วกันนะเออเออขุดไปเรื่อยๆนะขุดไปเรื่อยๆโชคดีที่เรามาเจอกับสองคนนี้ก่อนเนี่ย เฮ้ยไม่งั้นเราไม่รู้เลยนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไม่เกิดอะไรขึ้นกันวะเนี่ยทำไมถึงนึกไม่ออกนะเนี่ยขุดอ่านี่มีโคด้วยโอเคเราเก็บโคไว้ก่อนแล้วกันนะ เอามามามาก่อนมาก่อน
แล้วนี่เป็นไงอะลองขุดเหมืองดูแล้วพอจะนึกอะไรขึ้นมาได้มั้งไหม
อืม ไม่อ่ะข้านึกอะไรไม่ออกเลยอ่ะ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเกิดอะไรขึ้น พี่กีรู้ตัวอีกทีก็ไปอยู่ตรงนั้นแล้วอ่ะ เฮ้ย
แล้วนี่มาโผล่แถวนี้คือเป็นนักท่องเที่ยวเหรอ
นักท่องเที่ยวเหรอ อืมข้าว่าไม่น่าใช่นะ ข้าก็จำไม่ได้เหมือนกันนะว่าข้าเป็นคนที่ไหนอย่างไรแต่ว่า ข้าว่าข้าไม่ได้ใช่นักท่องเที่ยวอ่ะทำไมข้าถึงมีความคุ้นเคยกับดาวดวงนี้ก็ไม่รู้เว้ย
อืมไม่เป็นไรงั้นเอาเถอะ
เออว่าแต่อุ้ยโอ้โหมีเพชรด้วยเจอเพชร เออดีมากดีมากเอามาเอามาโอเคเก็บไว้นะ ว่าแต่พวกเจ้าชื่ออะไรกันบ้างเนี่ย
ข้าเองนะชื่อเจมส์ส่วนเพื่อนข้าเนี่ยชื่อเบิร์ก
ใช่ชื่อเบิร์ก
เบรก ว้าวอู้เดี๋ยวก่อนเฮ้ยเจอ emerald ด้วยว้าวทำไมเหมืองแห่งนี้แหมเหมืองดาวดวงนี้มันดีจริงๆเลยเว้ย โอ้โหถ้าเกิดว่าพวกเจ้าไม่มาเจอข้าเนี่ยข้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าชะตากรรมของข้าจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยไม่แน่นะอาจจะโดนพวกฝูงหมาป่ากัดไปแล้วก็ได้เออ โอเคแล้วว่าแต่เราจะขุดกันนานแค่ไหนเนี่ย
อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็คงพอแล้วล่ะ
อืมแต่ตอนนี้ได้ของในตัวข้าเยอะมากเลยนะ
เท่านี้ก็น่าจะเพียงพอวันนี้เราขึ้นกันดีกว่าไปพักผ่อนกัน
เพียงพอแล้วเหรอ พักผ่อนนะโอเคโอเคโอเค
พอแล้วล่ะ
ได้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  ว่าแต่พวกเจ้าจะไปไหนกันต่อนะ
ก็จะไปบ้านที่บ้านของเราน่ะ
เฮ้บ้านอย่างนั้นเหรอ โอเคโอเคงั้นข้าขอตามไปด้วยแล้วกันนะทำไมยังนึกไม่ออกอยู่ดีนะเนี่ย
อ่ะนี่แหละบ้านของพวกข้าเชิญเลยเชิญก่อน
ทำไมกันนะ เอ๊ะ บ้านของพวกเจ้านี่พวกเจ้าเป็นเพื่อนกันเหรอ
ใช่พอดีว่าเออก็บ้านอยู่ข้างๆกันนะนะก็เลยสนิทกันเป็นพิเศษอะ
อ๋อบ้านอยู่ข้างๆกัน โอเคงั้นข้านั่งนี่แล้วกัน นี่ข้าได้ของมาเต็มเลยเจ้าจะทำเออเจ้าเจ้าเจ้าเอาของไปก่อนนะเอาของไปก่อนเอาของไปก่อน โอเคว่าแต่เนี่ยข้ามี สอง diamond พอดีอ่ะเออเจ้ามีเอ่อมี fence ไหมไม่มีรั้วไหมเอ้ยเออเจ้ามี stick ไหมอ่ะข้าอยากได้ stick มาทำดาบไว้หน่อยนะ
เอองั้นเบิร์กลองไปหาให้เขาสิ
ได้ได้ได้
อ่าโอเคขอบใจมากขอบใจมาก เฮ้ยถือว่าอย่างน้อยเนี่ยแล้วก็จะได้มีอาวุธติดตัวไว้นะท่านผู้ชม
งั้นระหว่างรอก็นี่เลย ลองทานเนื้อแกะดูก่อนสิ
เฮ
ของดีของที่นี่เลยนะ
้ โหยของดีเมืองแอสการ์ดอย่างนั้นเหรอ โอเค
ใช่
โอเคข้าจะเก็บไว้แล้วกันตอนนี้ข้าไม่ค่อยหิวนะพวกเจ้านี่มันช่างจิตใจดีจริงๆเลยเนี่ย ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยเนี่ยว่าต้องมาเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้เนี่ย เฮ้ยโอเคเอาเป็นว่าจนกว่าจะจำได้อะข้าขออาศัยอยู่กับพวกเจ้าไปก่อนแล้วกันนะ
ยินดีเสมอ
เอาละ
ขอบคุณมาก
ไม้มาแล้วไม้มาแล้ว
อ่าโอเคขอบคุณมากขอบคุณมากเอาแค่นี้ก็พอแล้วโอเค มาเดี๋ยวข้าจะครับนี่แล้วกัน ครับสติ๊กนี่แล้วก็ดาบนี่ครับดาบ diamond ไว้ก่อน มาข้าจะได้มีอาวุธ
สวยงามจริงๆอืม นี่เบิร์กเราเองก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลยนะคือแบบว่านักท่องเที่ยวนานๆทีจะโผล่ทีนะแต่ว่า เขานี่บอกว่าเขาไม่ใช่นักท่องเที่ยวแต่เราต้องเรียกเขาว่าอะไรนะแซมใช่ไหม
ใช่ใช่เรียกต้องเรียกว่าแซม
อืมแซมแซมเรียกแซมก็ได้
แต่ถ้าแซมเขาบอกว่าเขาไม่ใช่นักท่องเที่ยวเราลองพาเขาเดินชมดูแถวๆนี้ไหมเผื่อว่าเขาอาจจะจำอะไรได้ดีขึ้น
เป็นเป็นความคิดที่ดีนะ
น่าจะ น่าจะดีนะ
เออ เดินเที่ยวเหรออ่ะก็ได้ก็ได้ก็ได้ไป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  โอเคข้าก็อยากจะชมเมืองนี้อยู่พอดีเลยเนี่ย
ไปไป พาแซมชมวิวหน่อย
เออมันมีความคุ้นเคยนะแต่ว่า ทำไมข้าถึงจำอะไรบ้างไม่ได้เลยก็ไม่รู้อ่ะ บ้านเมืองแอสการ์ดอย่างนั้นเหรอโอ้สุดยอดเลย
ใช่แล้ว
มีคนเต็มหมดเลยนะตรงนี้
ยังไงล่ะสวยงามดีใช่ไหม
ดูสิ โหใช่แล้วโหตรงนั้นอะไรเนี่ยมีสะพานสายรุ้งอย่างนั้นเหรอ อะไรวะเนี่ยทำไมมันเจ๋งอย่างนี้
ปราสาทที่เห็นข้างหน้านั่นน่ะ เราจะเรียกมันว่าเป็นพระราชวังก็ได้นะแต่ว่าที่นั่นน่ะจะมีเทพสิงสถิตอยู่มากมายเลยไม่ว่าจะเป็นเอ่อท่านเทพ Thor หรือว่าจะเป็นเทพโอดินเขาก็สถิตอยู่ที่ปราสาทแห่งนี้แหละ
โอ้สุดยอดเลย เนี่ยข้าไม่เคยข้าไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยเนี่ย
ถ้าเราชอบเดินไปเก็บดอกไม้หน้าวังเหมือนกันนั่นน่ะ
โอ้โหไม่โดนทหารจับหรอวะหน้ามันโถ
แหมก็แอบไปสิ
อ่าโอเค
เอ้ยลุงหวัดดี
สวัสดีสวัสดีเออสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่คุณแซมที่เนี่ยคือ เป็นเหมือนร้านค้าประจำพวกเรามาประจำเลยล่ะที่เนี่ย
เป็นอะไรอ่ะเป็นเป็นช่างเป็นเป็นร้านตีดาบเหรอ
จะเรียกว่าอย่างนั้นมันก็ไม่ผิดเท่าไหร่
อ๋อ
ก็
โอเคโอเค โหร้านค้าเยอะเหมือนกันนะเนี่ยที่นี่เนี่ยโอ้บรรยากาศก็ดีด้วย
ว่าแต่ว่าเมื่อกี้น่ะเจ้ากินเนื้อแกะของเราไปใช่ไหม
เอ๊ะ
งั้น เราก็ขอใช้งานเจ้าหน่อยละกัน เดี๋ยวพวกข้าเนี่ยขึ้นไปตัดไม้บนภูเขาแล้วมันจะมีแกะอยู่แถวๆนั้นเจ้าช่วยไปล่าเนื้อมันมาให้หน่อยสิพอดีพวกเราก็จำเป็นต้องกินเหมือนกันน่ะ
ฮะ เออโอเคโอเคได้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 โอ้ยไม่ไม่ต้องห่วงเลยสหายข้าทำได้อยู่แล้วเออเรื่องแค่นี้น่ะโอเคไหนดูซิแกะอย่างนั้นเหรอ ไหนอ่ะข้าไม่เห็นมีแกะสักอ้อนี่ไงโอเคแกะดำแล้วนี่นี่เดี๋ยวข้าจัดการเองมานี่เลยมานี่มานี่
ยังไง โอเค งั้นพวกเราไปตัดไม้กันดีกว่า
โอเคมามาเลยนี่โอ้โหแกะเยอะมากนี่มานี่หนีไปไหนหนีไปไหนโอ้ยแต่ในป่าต้นไม้มันเยอะจริงๆอ่ะขวางทางไปหมดเลย โอเค หมดยังหมดยัง ไหนเอ่ยเจ้าแก่เอ้ยมานี่นี่เจอแล้วนะ มาเลยมามาอีกเออขอเยอะๆนะมาให้มัมเยอะๆเลย โอเคข้างหน้านะนะข้างหน้านู้นมีด้วย โอ้ยมันห่างไกลจังวะ มันนี่คิดว่าแกไปอยู่ตรงนั้นแล้วแกจะรอดอย่างนั้นเหรอเฮ้อไม่ทางหรอกอย่า นี่ อุ้ยนี่โอ้ยได้เห็นแอสการ์ดมุมนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยมันเล่นไป เฮ้ย พระราชวังนี่สวยงามจริงเลย อยากมีโอกาสเข้าไปด้านในบ้างจังนี่ เฮ้ยทำไมถึงมีความคุ้นเคยยังไงก็ไม่รู้เว้ย แต่นึกอะไรไม่ออกจริงๆเลยอะโอเคไปไม่เป็นไรนะอยู่กับปัจจุบันก่อนแล้วกัน โอเคโอ้โหตัดกันเร็วมาก นี่มามาไปหมดไปหมด โอเคหมดยัง หมดยัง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  โอเคน่าจะหมดแล้วมั้ง เฮ้ เดี๋ยวนะ นั่น มันอะไรนะ ทำไม มีคนสองคนมายืนคุยกันอยู่ตรงนี้ด้วย ข้าว่ามันแปลกๆนะ ว่าไปแล้วก็ไม่ได้อยากจะเป็นป้าข้างบ้านเท่าไหร่หรอกนะแต่ว่า เออไหนๆก็ไหนๆแล้วขอลองไปแอบฟังหน่อยแล้วกัน นี่พวกเจ้าสองคนน่ะสองคน
ไปยังไงเหรอ
มามานี่หน่อยสิ
ไหนไหน
ปกติแล้วมีคนมายืนคุยกันอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ
ปกติก็ไม่ค่อยจะมีนะ
ใช่ไหมข้าก็ว่าแถวนี้มันไม่น่าจะมีคนนี่ ทำไมถึง มีคนมา คุยกันอยู่ตรงนี้ด้วยล่ะ ของที่ข้าบอกเจ้าเตรียมไว้หรือยัง ข้าน่ะเตรียมไว้พร้อมแล้วแหละ อืมดีมากดีมาก แล้วอย่างนี้เมื่อไหร่แผนการของเราจะพร้อมล่ะ โอ้ คงอีกไม่นานหรอกครับท่าน ตอนนี้น่ะ ข้าได้ข่าวอินไซต์มาว่าตอนนี้ในพระราชวังเกิดปัญหาโกลาหลขึ้นนิดหน่อย หืม ถือว่าอย่างนี้ก็ดีนะสิเป็นโอกาสให้เราเข้าแทรกแซงบัลลังก์แห่งแอสการ์ดและถ้าเกิดว่าเราสามารถจัดการโอดินลงได้แล้วก็ เท่านั้นพวกเรา ก็จะได้ปกครองที่นี่และแก้แค้นที่พวกมันทำกับเราไว้อย่างสาสม เฮ้อฮ่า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  เฮ้ อะไรวะเนี่ย